แคมของทักแขกมืาอนี้มาเป็นทีมพี่น้องกับภรรยาแต่ว่าให้ไายว่าสาวเนี่ยางานประจำเป็นทานทักแขกวิวอ่ะนะทานนักแขกวิวพี่น้องนี่พิซต้าซึ่งเป็นอาหารจีนพี่น้องแต่ว่าก็าสามารถเข้ามาฮับสซมฮับซีมกินได้แต่ว่าค่อนข้างกระสมราคาพี่น้องนี่โอ้ยอย่าเข้ากองกี่ไปทางไหนเนี่ยไปดี วันนี้มีโอ,อกาสโชคดีนะได้ก็เซิร์ฟบสะบันบ้านนาบนคนงามอี่สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกหยุดรูปสวะบันบรรนาวันนี้นี่ทีมงานท่องสะบันบ้านนาจะนำพาทา่านผู้ชมไปท่าบนสูงแขมของท่าแขกวันนี้มาเป็นทีมพี่น้องกับภรรยาม <c oughs> ีผู้นำทางมาเนะก็บ เป็นวันที่ชาวเก้ 6, าเดือนหกสงสาาอยู่ที่แคมป์ของเมืองตะแขกแขวง,งคำม่วนพี่น้องมาแข่งขันเดียวมาตอนที่หนึ่งนี้ข้าพเจ้าจะนำพาท่านผู้ชมมาสมบรรยากาศแคมป์ของจุดฮอดพอแหละหาอาหารซันเซ็ทหลังจากนั่งขี่ต่อขันวัดจอมแจ้งพี่น้องมาตอนหัวค่ำในใช้เวลาเน้น้อยพี่น้องนี่ก่อนจะไปติดตามมาส่งข้อความปลไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง youtube สวรรคิ์บรรณาธิการสมนี่ข้าพเจ้าจะนับถาสมลงไปเบื้งลุ่ม จะเบิ่งสองฝากเบื้งซ้ายเบื้องขวานี่จะมีเป็นฮานอาหารไปไปค่อยเบิ่งค่อย z มพี่น้องเออวันนี้ยู่แมนยูฮันผมันอยู่อึกตั้มันจับตั้มไปไปไปเมือละสมองไม่ได้นี่สมกยเห็นตัวเบื้องซ้ายเบื้องขวาเห็นบอกแคจะมีผู้คนขาย เครื่องแฟชั่นขาดกับอันนั้นนะนี่บอกนี่ทางนี้ก็จะเป็นส่วนสาธารละนะบนนั้นที่ว่านำสร้างทักแขกพี่นาะบางนี้ก็จะขายเครื่องแฟชั่นนี่โอ้มีเพชรมีคำอีกนะอต้นโพปปนนนบ้างไงเนาะส่องฝากเบอร์ทรายเบอร์ขวบไปเนางเป็นห้าอาหารนะครับเบอรขว่ใก็้เขีเป็นห้านอาหาร ทือว่าในายามหัวแรงคือถ้าผู้ชมเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะมีผู้คนมา,าพับสมมานั่งกินอาหารไปนําแล้วก็ซมแคมของไปนะพี่น้งองปอเดินต้องขอขอบใจ f อนะครับทุกคนที่ให้การสนับสนุน,ส, YouTube, ส,น,านาส่สมมองยูทูบสวรรค์บนาด้วยดี่สามเมืองมาได้ทำซมที่ว่าบรรยากาศในยามหัวแลคคงคึกค้นพอสมควรพี่น้องก็ถือว่าในจุดนี้ในยามมืือออกพรรษาก็จะมีผู้คนมาขายเครื่องและแข่งเงานอยู่ในจุดนี้เนาะนี่น อยู่ในน้ำของในระหว่างเดือนสิเอ็ดพี่น้องมือออกพรรษาคนเต็มในหะลาจุดนี้สองภาคทางก็จะมีการค้าขายเครื่องในมือออกพรรษาประมาณนี้ในที่ฝั่งเบื้องนั้นคือท่านผู้ช้มเห็นนั่นก็จะเป็นแขวงนครพนมพี่น้องหรือว่าจังหวัดนครพนมถือว่าระยะกว้างก,กว่าเกือบกิโลเมตรกว่าในน้ำของในะจุดนี้นะถือว่าในบรรยากาศนี่กเป็นทอาหาร และก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศที่เดนมาท่องเที่ยวในโสโวโบโบเลาในแขวงขมวนนี้ก็จะเป็นอยู่เป็นแขวงภักกลางของโสโปปเลานั่นก็คือห่างจากนครหลวงเแองจัลมาตามเส้นทาง13ใต้เพียง350กิโลเมตรพี่เนอะนี่อาตุนตานเอ๊ะอเออเออมียว่าให้ทายว่าสาว นี่อานประจำเป็นท่านักแขกวิวอ่ะนะท่านักแขกวิวพี่น้องนี่ก็ล่เจับรถจับรถจับรถเอาเขาคือรุ่งดีอ่ะนี่คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี่ก็จะเป็นเบื้องหน้าเป็นอาหารซานเซ็ต ป็นเห็นน้าของนี่เห็นคนหาปลาเป็นเพื่อหาปลาอยู่ในจุน้ในยามหอแรงพี่น้องส่วนเบื้องหน้าก็จะเป็นนครพนมนี่คือว่าปีนี้น้าก็ยังบทันได้ขึ้นหลายก็นี่ก็จะเป็นวันที่สาวเก้าเดือนหกสองพันสห้าเบื้องระดับน้าที่่ายังอยู่ต่ำนี yeah. ่แต่ว่ารุ่นกันว่าถ้าฝนตกในเดือนแปดเดือนเก้านี่ก็น้าอาจจะขึ้นดี๋นวนี่ก็จะเป็นต้นตาลอยู่ในแคมป์ของคือว่า เห็นอยู่นี่หลายปีเพราะสมควรพี่น้องอในเบื้องนั้นก็จะเห็นบ,อบ,อบน่อพวกคนะะขี่รถทิบย์เ้เศร้ารถทิพยเราไม่ขี่ในย้มหัวแรงคือท่านผูมถี็อยู่ใบ,บนี้เป็นบนออกกําลังกายในส่วนเบื้องนั้นเนาะปฮันจะเป็นต้นโพไปบนขัขวาก็จะเป็นบ่อนนําสร้างทักแขกพี่น้องสามารถติดตามภาพสมในวิดีโอทีมสวรรค์นบรรณาได้อัปเดตท,ทีนหนึงละไปบริจารณ์นำพาสมลงไปเบื้องลุ่มอีก กระเพาะกขึ้นไปอีกหน่อยนึงอ,นอ,นอ,อ่ายูทูบเบอร์เคโอ้วกะเราไม่เออเรงนี้นำพาพี่น้องหนักง่ายอา่าค่ะค่อยพามาจะจีนีไไดไปก็ถือว่านี่พ่นขายนี่เป็นปิ้งไก่นี่ปิ้งไก่สันเสร็จหักแขกพี่น้อง ในยามห,หัวแรงคือท้าผู้ส้มเห็ดน,นี่ก็จะเป็นปากแม่น้ำสะขามในส่วนบางนั้นก็จะเป็นห้าอาหารจีน <c oughs> <c oughs> นี่กรได้าว่าผู้คนก็ได้มารับชมในยาม,มห,หัวแรงคือทำส้มเกีอย่ในนี้นี่ถ้ามีแขกทำภายใน,นและต่างประเทศนี่เขาจะเรียกในเบื้องนี้จะไปทางน้ำสร้างถ้าแขกในส่วนเบื้องนี้ก็จะลงไปทางเบื้องลุ่มพี่น้องไปทางจอมแจ้งนี่ปากแม่น้ำสะขามพี่น้องนี่คือในนั้นก็จะเป็นห้าอาหาร เวสตาซึ่งเป็นา่านจีนพี่เนะาะแต่ว่าก็สามารถเข้ามาฮับสม o m พับซีมกินได้แต่ว่าค่อนข้างกระสมราคาพี่เนาะนี่อาหารเวสตาคือว่าเป็นอาหารหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดอยู่เมืออม่อทักแขกแว้งขมวนซึ่งเป็นอาหารจีนไปนี่ก็จะเลี้ยวขวาพี่เนาะอ่าประอนอิ่นต้องขอขอบใจเ c นะครับขุบคนที่การสนับสนุนซ่องยูทูบสวรรค์บรรณาด้วยที่เสมอมาด้วยทัสมนี่ไปจอดทางหน้าในเบ่งว่าสิมีคร จนตรงนี้นี่อ่าลงสื่อเลยบอได้ป่ะเออได้ได้ได้ลงสื่อ,อ,อมีผู้พาพี่น้องแล้วโอเคให้มันได้เตะกันที่ทางดูต่อสวยเลยอ่าครับอืออ,อ่าคือท่านผู้ชมเห็นนี่อ่าพืชน็ดต้นเจือนพี่น้องนี่เบิ่งนี่จะเป็นต้นเจือนที่ว่าเพิ่นหาเก,ก่อสร้างแล้ยวบางหนึ่งนี่ส่วนเบา้งนั้นเนี่ยพืชหาปา่า แต่ว่าในแต่ละปีเพื่อนจะเป็นบทส่วงเหือจากเบิงเทิงลงลงมาจะเป็นสุดเขตหลักไซอยู่ประมาณนี้ี่ในยามเดือนสิบเอ,อ็ดพันศานี่มาถ่ายวีดีโอโอ้บะงบองสองไม่ลูกมีสามไม่ลูกนี่โอ้อยกัก <c oughs> โอ้อยากเข้าก้องที่ไปดังได้นี่ยสวาสดีส ืัอนี้มีโอกาสเอเยเสวนบานาคนงามอีกสีดังเลยวานนี้เพิ่นเออมาบังเอิญบอลูกไผ่บายดีายดีบ่แม่ไปเอนบานาสบานาอยู่สวนบานเอฟซีนำมาเอฟซีนำมานี่เต็มเลยพี่น้องเลยเอฟซีนำมาบนี้เมานนี ก็จงได้ท่าผสมนี่ก็จะเป็นวิดีโอตอนที่หนึ่งที่ทีมสวรรค์บรรณาได้นำพาท่าผสมมารับผสมไปหอดต,ตอนนี้ในตอนต่อไปจะนำพาท่าผสมขี่รถลงไปเบื้องลุ่มไปหอดวัดจจมแจ้งพี่นนอะเพื่อนได้มีการแปลงทางเป็นที่อ้มห้อยแล้วพี่นนองมาห้องนี้ก็นำเสนอวิดีโอตอนนี้เพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนตอน่อ